สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่อง Happy Mom สองสามหกห้า วันนี้นะคะ ทีม Giver ค่ะ พาเพื่อนๆมาร้านอาหารเช้าสามชัยค่ะ ร้านอาหารเช้าสามชัยเนี่ยจริงๆแล้วต้นตำรับเนี่ยจะอยู่ที่อุบลนะคะ เอ่อ ชาวอุบลราชธานีเนี่ยจะรู้จักร้านสามชัยดี มีหลายสาขาค่ะ แล้วก็มามีแฟรนไชส์อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอยู่หนึ่งสาขาค่ะ ในโต้รุ่งลื่นลมนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวก็ตามทีม Giver มาดูบรรยากาศร้านสามชัยนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ ส่วนคลิปก่อนหน้านี้นี่เราเคยไปทำร้านสามชัยที่จังหวัดอุบลมาแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วและครั้งนี้เนี่ยพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะตามมาเลยค่ะ
อันนี้พามาชิมอาหารเช้าเนาะ ครับ ตอนท้าของที่ร้าน เมนูก็เนี่ยฮะเพื่อนๆ เรามาชิมกันนะครับ เมนูก็ที่เห็น
เขาเปิดตั้งแต่ตีห้า
เขาเปิดตั้งแต่ตอนไหนนะ
ตีห้าครึ่งถึงถึงบ่ายครึ่ง
ตีห้าครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่ง
คนละครึ่งพี่ต้อย
ชิมหรือยังเพิ่งมาเนาะเหลือเหลืออันเดียวครับขายดีมาก
เอาเหรอ
ตอนนี้เจ็ดโมงเจ็ดโมงนี่หมดแล้วครับ
ขายหมดแล้ว
หมดแล้ว
ทำน้อยเหรอเพราะว่าอร่อยทำไมไม่ทำเยอะๆ อร่อยตอนท้อง
รู้ว่าอร่อยทำไมไม่รีบมาแต่เช้า
อืม นี่มันย้อนแสงนะ
ย้อนมองไม่เห็นหรอก
อืม
ตัวดำหน้าดำ
อืม ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วเราก็สั่งกันคนละนิดคนละหน่อย ก็มีไข่กระทะ อันนี้เป็นเกาเหลาเซียนปีเนาะ
เลือดหมู
ฮะ
ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูครับแต่ไม่เอาเซียนปีก็มีหมูยอ มีไมโลไมโลเอาไมโลหน่อยไมโลหน่อย ไมโลโอวัลตินครับ มีไมโลโอวัลตินตอนนี้ก็กินไข่กระทะก่อน อันนี้เราเป็นสาขาของอุบลไหมครับ อืมอันนี้เป็นสาขาของอุบลนะครับซึ่ง ปีที่แล้วเราไปทานที่อุบลมานะครับ ของเรานี่เปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
เปิดตั้งแต่ตีห้าครึ่งค่ะบ่ายโมงครึ่งค่ะ
ตีห้าครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
เอาอะไร เขาเก็บน้ำแข็งอะล่อออกมา ตกใจ